สวัสดีครับ ผมเซลบอมนะครับ วันนี้จะพาไปชมวิวสวยๆนะครับ กับการทำงานของผม การเซ็นสัญญาถึงบ้านนะครับ ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม
Wow.
นี่ครับบ้านตะกวยโคะนะครับผมที่หมู่บ้านลูกค้านะครับ ระยะทางนะครับในการเดินทาง เจ็ดกิโลนะครับผม แต่ว่าระยะทางระหว่างแม่สอดถึงบ้านลูกค้าเนี่ยก็ร้อยกว่าโลนะครับ เจ็ดกิโลทางเข้าไปในหมู่บ้านโอ้โห เหมือนจะใกล้นะครับ แต่ว่าไม่เลยครับ เจ็ดกิโลเป็นหนทางที่ยาวไกลมากๆ เพราะว่าเราต้องผ่าน ภูเขาหลายลูกมากๆครับผม แล้วก็วิวระหว่างทางเนี่ยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับผม ชมเทือกเขานะครับผมของประเทศพม่านะครับ นี่แล้วระหว่างทางเราก็เจอกับ ชาวบ้านนะครับผมที่เขากำลัง แกะข้าวโพดกันนะครับ ปีนี้ราคาดีมากๆนะครับข้าวโพดนี่ลงไปช่วยเลยดีไหมครับ
Wow.
นี่เผื่อได้ค่าจ้างนะครับ นี่ดูวิวต่อครับ วิวสวยๆนะครับสองข้างทาง วันนี้ผมไปเซ็นสัญญาในรุ่นของตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับ ผมจัดโปรให้ลูกค้าจ่ายเพียง เก้าพัน บาทนะครับ ขับฟรีถึงปีหน้าเลยนะครับผม นี่ได้ทำงานไปด้วยได้ชมวิวสวยๆนะครับ นี่ครับลูกค้าก็รออยู่ที่บ้านแล้วนะครับผม เราแค่ตรงไปอีกไม่นานครับ น่าจะใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เส้นทางมีทั้งโอ้ทั้งโค้งธรรมดาโค้งหักศอกนะครับ สุดยอดเหมือนกันครับ เส้นทางถ้าไม่ใช่โฟร์วินก็ น่าจะเหนื่อยครับ เส้นทางนี้ ยอมรับเลยครับ ไปตรงไปครับยังไม่เห็นหมู่บ้านเลยนะครับ แต่เห็นต้นกล้วยแล้วคิดว่าน่าจะใกล้ถึงนะครับ โอ้ทางครับมีทั้งลูกรังมีทั้งคอนกรีตนะครับ โอ้โหนี่ครับผมเจอคอนกรีตนะครับแต่ว่าคอนกรีตแบบอุกกาบาตลงแน่ๆครับผม หลุมลึกมากๆครับโอ้โหท้องรถชน กับพื้นเลย อือหือ สุดยอดครับ น่าจะเกิดจากการน้ำฝนกัดเซาะนะครับ นี่ครับผมทางลงไปโอ้โห ลึกมากๆครับหลุมครับ เส้นทางค่อนข้างลำบากนะครับทางเข้าหมู่บ้านลูกค้า แต่ว่าเราก็ลุยทุกที่ครับจัดเต็มทุกดอย นี่ครับเพื่อความประทับใจที่ลูกค้าจะมีให้กับทางเรา ISUZU แม่สอดนะครับ
Wow.
นี่ครับต้องค่อยๆไปครับผม นี่น่าจะใกล้ถึงแล้วครับลงละผมเห็นหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าแล้วครับนี่ครับถึงแล้วครับถึงบ้านลูกค้าแล้วถึงบ้านลูกค้าอย่างปลอดภัยลูกค้าก็รออยู่ที่บ้านครับเตรียมเอกสารรอครับผมแจ้งไว้ลูกค้าละให้เตรียมเอกสารรอ ไปถึงครับ ก็สามารถเซ็นได้เลยที่ไฟแนนซ์ก็เดินนำไปก่อนแล้วครับใจร้อนอยากเซ็นครับ นี่เจอแล้วครับคนนี้พี่สมชายครับ เนี่ยผู้แจ้งบอกแล้วนี่พี่เดชาครับ รอเซ็นมอบเสื้อ ISUZU ไปหนึ่งตัวครับนี่เอกสารพร้อมเซ็นได้เลยครับผม เซ็นเสร็จนะครับ มอบเสื้อให้กับพี่สมชายเสร็จแล้วรอรับรถได้เลยครับ